สวัสดีค่ะ อยู่กับปิยะค่ะ เตรียมตัวก่อนนอนกันค่ะ สามเหตุผลควรฟังปิยะอ่านหนังสือนะคะ หนึ่ง เป็นบทกวีค่ะ ทำให้ผ่อนคลาย สอง เมื่อผ่อนคลายก็พาเราหลับสบายมีวันดีๆพรุ่งนี้นะคะ สาม เป็นหนังสือธรรมะค่ะ ได้สาระธรรมะไปด้วยกันนะคะ ปฏิจจสมุปบาทฉบับย่อ วันนี้อ่านต่อกันที่บท สามสิบสอง ค่ะ สังขารปรุงสังขตะ ทั้งจักรวาล เป็นสังขตะที่เกิดจากเหตุปัจจัย ผสมผสานกัน ย่อมแปรผันเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ปรุงแต่งย่อมสลาย เหมือนหมู่เมฆเกิดจากละอองน้ำ สร้างระบำจากสายลมที่พัดพาไป กรีดกายร่ายรำกระทบกัน เป็นเสียงฟ้าร้องกึกก้องท้องนภา หอมกลิ่นฟ้าหลังฝนปนมากับน้ำหวานในผลไม้ สัมผัสกายด้วยสายลมลำเพยพัดหวานละมุน กรุนกลิ่นมวลบุปผา จึงเกิดสมมุติเรียกว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายา และเทิดคาดด้วยศรัทธา หรือด่าว่ากลายเป็นความนึกคิดทางใจ คิดเมื่อก่อนไม่มี แล้วจึงมี มีแล้วจึงไม่มี เมื่อก่อนไม่เคยเห็นรูป ได้ยินเสียง กลิ่นรสสัมผัสกายให้หวั่นไหว ความคิดทางใจจึงยังไม่มีมาก่อน แล้วมี มีแล้วไม่มี เป็นอย่างนี้ทุกสิ่งไป คือสังขธาตุเกิดขึ้นดับไป ความไม่รู้เข้าไปปรุงแต่งชื่อบัญญัติขึ้นมา เอาสังขธาตุที่เกิดดับมาบัญญัติชื่อให้เรียกว่ารูปต่างๆ บัญญัติเป็นเวทนาหกทาง สัญญาหก สังขารหก วิญญาณหก ต่างภาษา สังขธาตุเหล่านั้นไม่รู้เรื่องด้วยเกิดดับในธรรมชาติตามธรรมดา แต่อวิชชานำมาปรุงแต่ง ปรุงดีร้ายแตกต่าง เหมือนสร้างเรื่องนิยาย ปรุงพฤติกรรมทางกายวาจาใจให้แสดงออก ปรุงซ่อนปรุง ปรุงภายในกระทบปรุงภายนอก ถูกหลอกด้วยอวิชชา มาบังไว้ไม่มีคนกระทบคน มีแต่สังขารภายนอกกระตุ้นสังขารภายใน ภายในร่างกายเป็นสังขธาตุผสมกัน เกิดดับอยู่ตลอดเวลา มรรคแปดประการเป็นทางดับสังขาร มีปัญญาญาณไม่หมั่นไม้ในรูป เป็นอนูเกิดดับเหมือนเมฆบนฟ้า นามในรูปนั้นเกิดดับจากสัมผัสที่เปลี่ยนไป เป็นกฎธรรมดา ละอวิชชาเห็นเป็นอื่นไม่ใช่อย่างที่ยึดไว้แต่อย่างใด ดำริถูกตามความเป็นจริงไม่กำหนัดอาฆาตกับสิ่งไม่มีตัวตน หลุดพ้นจากความดำริเบียดเบียนไม่พูดจาส่อเสียดเกลียดโกรธร้าย การกระทำและการงานย่อมสุจริตขยันปิดอบาย สติสำรวจดูกายในกายในเวทนาจิตธรรมเป็นสังขธรรมเช่นกัน มีสมาธิตั้งมั่นละนิวรณ์ห้าคือละอาหารอวิชชา เห็นคำภาวนาไหลออกจากใจคำอื่นๆที่ไหลออกมาล้วนเป็นสังขาร เป็นสังขตะที่เกิดดับไม่ใช่สังขทานสังขารของใครในสังสารวัฏจักรวาล ไม่ยึดมั่นในสังขารเป็นนิพพานหลุดพ้นความไม่รู้ของอวิชชา รีแคปประโยคที่ชอบวันนี้นะคะ คือเมื่อก่อนไม่มี แล้วจึงมี มีแล้วจึงไม่มี ความคิดทางใจจึงยังไม่มีมาก่อน แล้วมี มีแล้วไม่มี เป็นอย่างนี้ทุกสิ่งไป Good night ราตรีสวัสดิ์ค่ะ